ADV 150 นะครับผมอันนี้ติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 40 วัตต์นะครับผม ขาวต่ำเหลืองสูงครับผมตำแหน่งตัวนี้น็อตปลายเท้าเลยนะครับ ไม่ได้เจาะรถนะครับผม แสงนะครับผมอันนี้คือแสงไฟต่ำนะครับ สีขาวนะครับ สูงต่ำพร้อมกันคือขาวเหลืองนะครับต่ำสูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ดีดไฟสูงนะครับมีสวิตช์แยกให้นะครับผม อันนี้ไม่ได้ยุ่งกับชุดไฟตัวรถเลยนะครับเดินแยกมาเลยนะครับ นะครับ หรือถ้าไม่เปิดสปอตไลท์นะครับก็ดีดสูงได้นะครับผมใช้แทนแตรได้เลยนะครับเห็นชัดเจนแน่นอนนะครับ แล้วก็มีเพิ่มตัวนี้ด้วยครับที่ชาร์จนะครับผม เป็นแบบ2ช่อง quick charge นะครับ นี่นะครับ ปิดเปิดได้นะครับมีระบบสัมผัสเป็นสวิตช์ระบบสัมผัสปิดเปิดได้นะครับ หรือถ้าเราปิดอยู่นะครับ ปิดฝาอยู่นะครับก็กดปิดได้นะครับ นี่นะครับ เวลาเรา on กุญแจนะครับทุกครั้งนะครับมันก็จะติดเองนะครับถ้ารำคาญเราก็กดปิดได้นะครับแบบนี้เนาะ คู่เดียวจบครับ SUNBEAM พร้อมประกัน 6 เดือนเต็มทั้งระบบติดตั้งครับฟรีค่าแรง1 ปีเต็มครับผม